อัสสลามุอะลัยกุมจ้า
วะอะลัยกุมุสสลาม
แหม มางานสุเหร่าแดงใส่กระโปรงแดงมาเชียวนะ ขับกับสีผิวมาก
ไม่ควรพูดถึงใครในแง่ลบ จะอยู่อย่างสงบจบความเห็น ไม่ล่วงเกินใครในประเด็น จะอยู่เย็นเป็นสุขไม่ทุกข์ใจ
แซวนิดเดียวเองมาเป็นชุดเลยอ่ะ
เดี๋ยวจัดให้อีกชุดนะ การนินทาคนอื่นนะอัลกุรอานบอกว่าจะได้รับความหายนะ
อะไรหายนะ
หายนะไม่ใช่หายนะ
นินทาคืออะไรก่อน
นินทาคือการพูดเรื่องจริงของคนอื่นที่เขาไม่ชอบ
พูดเรื่องจริงก็เรียกนินทาด้วยเหรอ
ใช่แล้วจ้า
ถ้าพูดเรื่องไม่จริงเรียกว่าใส่ร้าย คนที่นินทาคือคนที่ชอบกินของเน่า ถ้าเราไปผสมรวมกับเขาแสดงว่าเราชอบกินของเน่าไม่เบาเหมือนกัน
อา
อูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วัยลุลลิกุลลิฮุมะซะติลลุมะซะ ความหายนะจงประสบแด่ทุกผู้นินทาและผู้ใส่ร้ายผู้อื่น อัลลาซีจะมาอามาลาวะอัดดาดา ซึ่งเขาสะสมทรัพย์สมบัติและมันนับมันอยู่เสมอ ยัสซาบุอันนามาลาหูอักดาดา โดยคิดว่าทรัพย์สมบัติของเขานั้นจะทำให้เขาอยู่ได้ตลอดไป กัลลาลายุมบะซันนาฟินหุตอมา มิใช่เช่นนั้นแน่นอนเขาจะถูกโยนลงไปในไฟนรกอันหุตอมา วะมาอัดรอกะมันหุตอมา และอะไรเล่าที่ทำให้เจ้ารู้ได้ว่าไฟนรกอันหุตอมานั้นคืออะไร นารุลลอฮินบูกอดา คือไฟของอัลลอฮ์ที่ถูกจุดให้ลุกโชน อัลลาตีตักตอลิอูอาลันอัฟอิดา ซึ่งมันจะลุกไหม้เข้ ไปในหัวใจ อินนาฮาอะลัยฮิมมุศอดะแท้จริงมันจะลุกไหม้คุมบนพวกเขาอย่างมิดชิด ฟีอามาดิมมุมัดดาดะในกำแพงอันยาวเหยียด
ผู้ที่สมบูรณ์ไร้ที่ติคืออัลลอฮ์ผู้เดียวเท่านั้น มนุษย์ไม่มีใครสมบูรณ์ไม่มีตำหนิ และเราต้องไม่คิดว่าตนเองสมบูรณ์ไม่มีข้อด้อยไม่มีข้อบกพร่อง มนุษย์อยู่กับความบกพร่อง การมีข้อบกพร่องเป็นตัวตนของมนุษย์ เราต้องไม่ลืมเรื่องนี้ และเราต้องไม่ทิ่มแทงด้อยค่าบูลลี่คนอื่นหรือทำให้คนอื่นหัวเราะเยาะ หากเรานำเรื่องราวความลับผู้อื่นเผยแพร่ประจานทำให้ทำให้อับอายทำให้คนที่รู้เรื่องของเขาขาดความนับถือหรือบทนับถือ ทั้งแบบเรื่องจริงที่เรียกนินทาและแบบเรื่องไม่จริงที่เรียกว่าใส่ร้าย และหากเราใช้กิริยาท่าทางสายตาคำพูดบูลลี่เหยียดหยามเยาะเย้ย คนอื่นจะได้เจอกับหายนะ ความพินาศ ความบรรลัย และโดนถูกเผาในนรกทั้งด้านบนด้านล่างไม่มีทางหนีแน่นอน
บทเรียนคำสอนอุทาหรณ์คำเตือนที่ได้จากสุเราะห์อัลฮุมาซะห์หนึ่งคนที่ดินทาหรือใส่ร้ายคนอื่นต้องได้รับความเสื่อมเสียน่าอับอาย
สอง สาเหตุของการนินทาและใส่ร้าย คือการหลงตัวเองว่ามีเงินทองร่ำรวยรูปร่างหน้าตาเหนือกว่าคนอื่น หรือคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น หรืออยากให้คนอื่นดูแย่กว่าตัวเอง
สามเงินทองร่ำรวยรูปร่างหน้าตาหรืออื่นๆที่เราคิดว่ามีเหนือคนอื่นช่วยเราให้พ้นการลงโทษไม่ได้
อัลกุรอาน
สี่อัลลอฮ์ได้ให้เราเห็นภาพการลงโทษคนที่นินทาใส่ร้ายเยาะเย้ยเหยียดหยามคนอื่นด้วยการที่ให้อยู่ในที่ปิดทุกด้านและมีไฟเผาทุกที่ทุกทางอัลกุรอานคือคู่มือชีวิตคือคำเตือนคือยารักษาคือทางนำสู่สวรรค์แก่ผู้ที่อ่านผู้
อัลกุรอาน
ฟังผู้ศึกษาผู้ที่นำมาปฏิบัติขอให้เราทั้งหลายได้ข้อคิดคำสอนอุทาหรณ์ความเตือนโดยทั่วกัน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ นินทาคืออะไรก่อน นินทาคืออะไรคะอ่ะใครยังถือไมค์อยู่ไหมลูกนินทาคืออะไรนะลูก
นินทาคือการพูดเรื่องจริงของคนอื่นที่เขาไม่ชอบ
นินทาคือ การพูดเรื่องจริงที่เจ้าตัวที่เราพูดถึงเนี่ยเขาไม่ชอบ แล้วพูดเรื่องจริงก็นินทาเหรอนินทาค่ะถ้าพูดเรื่องไม่จริงเรียกว่าใส่ร้ายนะคะน้องๆอนุบาลสองนักเรียนหญิงนะคะนี่เป็นแค่นักเรียนหญิงของอนุบาลสองนะคะเขานำเสนออัลกุรอานที่เป็นซูเราะห์ท่องจำของเขาก็คือซูเราะห์ฮุมาซะห์นะคะก็คืออัลกุรอานอายะแรกเริ่มต้นด้วยคำว่าไวลุลลิกุลลิฮุมาซะติลลุมาซะห์นะคะเราก็เลยจับมาเป็นชื่อชุดคือชุดคำว่าไวลุนไวลุนที่น้องก็บอกอะไรหายนะ อะไรหายนะนะหายนะนะคะคำว่าวัยรุ่นเนี่ยอาจจะแปลว่าหายนะแล้วก็คือหรืออีกอย่างนึงจะแปลแบบอันนั้นก็คือ ชิบหาไม่เจออะนะคะประมาณนั้นเลยความหมายประมาณนี้เลยนะคะ อันหนูจ๋าหนูขยับลงไปด้านหน้าไหมลูกให้ผู้ปกครองได้ถ่ายรูป ขยับได้ไหมคะหรือว่าหรือว่าตรงนี้ถ่ายชัดแล้ว ผู้ปกครองอยากใกล้ๆหนูขยับ คุณครูไม่ได้ฝึกซ้อมมาว่าให้ขยับไปด้านหน้าค่ะถ้าหนูลง <laughs> อันนี้ตามสบายได้แล้วลูก ขยับลงไปด้านหน้าได้เลยนะคะลูกไปได้ไหมอ่ะเดี๋ยวครูนาพาไป จากที่น้องๆได้นำเสนอไปนะคะว่าจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนเนี่ยก็มีความบกพร่องอยู่ในตัวของทุกคนนะคะฉะนั้นในส่วนที่เป็นความบกพร่องเป็นความน่าอับอายของผู้อื่นเนี่ยเราไม่สมควรที่จะนำมาบูลลี่นำมานำมาพูดจากันให้รู้สึกรู้สึกแย่นะคะถ้าจะถามว่าเรื่องอะไรล่ะที่เรียกว่านินทา เขาบอกว่าเรื่องจริงที่คนอื่นไม่ชอบแบบไหนที่เรียกว่าไม่ชอบเราก็ดูที่ตัวเรานะคะ เราอ่ะถ้าใครเขาพูดเรื่องนี้เราอ่ะเราไม่ชอบนั่นแหละ คนอื่นเขาก็คงไม่ชอบเหมือนกันนะคะคำว่านินทาก็คือการพูดถึงผู้อื่นในสิ่งที่ผู้อื่นเขาไม่ชอบนะนี่ว่าเรียกว่านินทานะ <coughs> อัลฮัมดุลิลละห์นะคะนี่คือนักเรียนชั้นอนุบาลสองเป็นผู้หญิงนะคะที่นำเสนอการท่องจำอัลกุรอานพร้อมความหมายและคำสอนที่ ได้จากสุเราะห์อัลฮุมาซะห์นะคะนั่นก็คือว่าผู้ที่นินทานะจะต้องได้รับการลงโทษนะจะต้องอยู่ในนะจะต้องตกลงไปในไฟที่มีกำแพงอันยาวเหยียดก็คือถูกปิดกั้นอยู่ในนั้นแล้วก็มีไฟมีไฟลุกล้อมอยู่ตลอดเวลานะคะนั่นคือโทษของผู้ที่นินทาผู้ที่ใส่ร้ายผู้อื่นนะคะ ในช่วงนี้ครูขอประกาศนะคะมี กุญแจรถนะคะ ลืมท่านใดนะคะลืมกุญแจรถไว้ที่ โต๊ะอาหารนะคะ ท่านสามารถมารับได้ที่ด้านข้างเวทีนะคะกุญแจรถนะคะท่านสามารถมาติดต่อรับได้ที่ด้านข้างเวทีนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆอนุบาลสองอันนี้ชั้นสองอนุบาลสองนะคะครูประจำชั้นก็คือครูซัลมามันมาน